การดูลายมือนะครับ การดูลายมือเราจะเริ่มดูจากตรงไหนก่อนนะครับ ง่ายๆที่สุดนะครับ คุณดูสามเส้นหลักก่อน เส้นชีวิต เส้นสมอง เส้นใจนะครับ สามเส้นหลักนี่เป็นสิ่งที่เขากำหนดมาให้แล้วว่า โดยรวมแล้ววิถีชีวิตของคนคนนั้นจะเป็นยังไงนะครับ ชีวิตจะเป็นยังไงดูจากเส้นชีวิตนะครับ ความคิดเขาจะเป็นยังไงดูจากเส้นสมองนะครับ แล้วก็เขารักชอบอะไรดูจากเส้นใจ นะครับ เขาโดนกำหนดมาแล้วนะครับ ว่าสามเส้นเนี้ยมันเป็นเส้นที่บ่งบอกถึงการใช้ชีวิตทั้งหมด ภาพรวมของการใช้ชีวิตทั้งหมด ถ้าคุณสามารถดูสามเส้นหลักเนี่ยได้แม่นนะครับ คุณดูได้แม่นไปแล้ว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หลังจากนั้นคุณก็วิ่งมาดูเส้นวาสนา นะครับ เส้นวาสนาเกิดจากตรงไหนไปไหน เราก็อ่านตามนั้นนะครับ เส้นวาสนาก็จะบ่งบอกถึงเรื่องของการงานอาชีพนะครับ แล้วก็ สิ่งที่จะเข้ามาในชีวิต นะครับ หลังจากนั้นสิ่งที่คุณขาดไม่ได้ คุณต้องดูเส้นเคราะห์กรรมให้เขานะครับ ว่าในช่วงชีวิตเนี่ยเขาจะเจออะไรที่มันไม่ดีบ้าง ไม่ใช่ดูแต่เรื่องดีๆนะครับ เราต้องทักในเรื่องที่ จะเกิดขึ้นกับชีวิตเขาด้วยนะครับ เรื่องที่ไม่ดีเราก็ต้องบอกเขา เรื่องที่ดีเราก็ต้องบอกเขานะครับ การเป็นนักพยากรณ์ที่ดี ไม่ใช่ดูแต่เส้นที่ดีอย่างเดียว ไม่ใช่ดูแต่เรื่องที่ดีอย่างเดียวนะครับ ต้องเข้าใจอย่างหนึ่งว่าคนที่เดินเข้ามาหาเราเนี่ย ส่วนหนึ่งนะครับ ชีวิตเขามีปัญหากำลังเจอปัญหาอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาอยากหาหนทางแก้ปัญหา ถ้าคุณสามารถที่จะมีหนทางแก้ปัญหาให้เขาได้นะครับ หนึ่งคุณได้บุญแน่นอน นะครับ สองคุณได้ช่วยเหลือเขานะครับ ให้เขาหลุดพ้นจาก สิ่งที่เขาคิดไม่ออกนะฮะ หรือยังตัดสินใจไม่ได้นะครับ เพราะการดูลายมือเนี่ย ครูจะเน้นย้ำเสมอว่าการดูลายมือคือการ ดูแผนที่ในชีวิตนะครับ เราดูเป็นไกด์ไลน์ เราไม่ได้ เราเหมือนครูแนะแนวครับ เราจะไม่ชี้ชัดให้เขาว่าต้องทำแบบนั้นแบบนี้นะครับ แต่จะมีทางเลือกให้เขาว่าเขาจะเจอเหตุการณ์แบบนี้ เขาจะแก้ไขยังไง เขาต้องตัดสินใจเองนะครับ เราไม่สามารถกำหนดชีวิตใครได้